เราต้องการที่จะมาคัดค้านการประกันตัว เพราะว่าพูดตรงๆ เราก็กลัวเขาจะหนี
กังวลค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีเครือข่ายเยอะ คือไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะคะ แต่ข้อมูลไปถึงที่ร้านเขา
วันนี้อยากเห็นป๋าเบียร์กับแม่ตั๊กเนี่ยเดินเข้าคุกไหมพี่
อยากเห็นค่ะ โทรไปหาเขาก็ไม่รับอะไรนะคะ ไม่เขาเขาบล็อกเฟซบล็อกอะไรด้วย คือรอจุดนี้มานานมากเลย
เราต้องการที่จะมาคัดค้านการประกันตัว เพราะว่าพูดตรงๆ เราก็กลัวเขาจะหนี เพราะเราไม่รู้ว่ามีเบื้องลึกเบื้องหนาอะไรอีกมั่งที่จะช่วยเขาไอ้นี่เราพูดตรงๆ เพราะเราเป็นผู้เสียหาย
กังวลค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะมีเครือข่ายเยอะ ก็แม้แต่คนไปแจ้งความ คือไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะคะ แต่ข้อมูลไปถึงที่ร้านเขา ถูกถูกคนที่ร้านโทรมาเคลียร์ค่ะ ก็คือเช่น มีน้องคนหนึ่งไปแจ้งความ แล้วก็บอกว่าสักพักหนึ่งมีคนของที่ร้านโทรมาบอกว่าอยากจะเคลียร์ อยากจะคืนเงินให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอน้องเขาไม่ตกลง ก็จะมีทนายความของเขา ก็จะเอาความจุดด้อยในชีวิตหรือธุรกิจของเราอะค่ะ เอามาเอามาพูดเพื่อต่อรองค่ะ อาจจะไปไม่ได้สวยนะธุรกิจนี้อะไรเงี้ยคุณก็ไม่ได้ใสนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นเราจึงของเราอะใสๆไม่มีอะไรให้เขามามีข้อต่อรองเราก็เลยออกมาเต็มที่ได้
แล้วแบบนี้มันเหมือนเป็นการคุกคามพยานหรืออะไรอย่างงี้ด้วยไหม
ใช่
ก็กลัวแบบนั้นค่ะ
อืม ใช่
จะมีการคุกคามพยานหรือไม่ค่ะ
มันข่มขู่ คุกคามอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าข่ายอยู่แล้วค่ะพี่
เราถึงมาคัดค้านค่ะ
อืม
แต่เราพยายามบอกบอกต่อๆกันว่าเอ้ยเรายังไงอย่าอย่าไปยอมเขาถึงเขาคืนเงินน่ะก็อย่าลืมสิ่งที่เขาพูดชวนเชื่อตอนเราซื้อเพราะแบบเอ้ยซื้อทองซื้อไปเหอะยังไงไปขายได้ทุกร้านอยู่แล้วอ้าวแต่ทองอ่ะเราไม่รู้เปอร์เซ็นต์นี่ว่ามัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าจุดเก้าเก้า มันขายได้หรือไม่ได้เราก็คิดว่าเป็นทองปกติทองมันมีแต่ซื้อเก็บไว้แล้วก็ไปขายได้ขึ้นราคาอันนี้คือมันอ้าวแล้วทำไมเราเก็บไว้ตั้งสองปีอ้าวแล้วพอมีคนไปขายแล้วแบบได้สี่ร้อยได้ร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวแล้วที่เราซื้อมามันคือยังไงอะค่ะ
ราคาตก ราคาตก
เห็นป๋าเบียร์กับแม่ตั๊กเนี่ยเดินเข้าคุกไหมพี่
อยากเห็นค่ะ อยากเห็นจุดนั้นมากเลยตอนเนี้ย
อืม
จริงๆเลยเพราะว่าเราก็โทรไปหาเขาก็ไม่รับอะไรนะคะ ไม่เขาเขาบล็อกเฟซบล็อกอะไรด้วย โทรไปหาเรื่องเรื่องเงินเรื่องคืนเนี่ย
อืม
เราเก็บไว้จนถึงรอวันเนี้ยรอวันเปิดโปงวันนี้วันเดียวเลยอ่ะ
ค่ะ
จ้ะคือรอจุดนี้มานานมากเลย พอมาปุ๊บรวมพลได้มาเลยออกมาเลยคิดดูขนาดไหน
คือตอนนี้ค่ะที่ไปอยู่หน้าร้านอ่ะเขารับเฉพาะปี่เซียะสามหมื่นกว่าบาทอ้าวแล้วไอ้พวกยิบย่อยพันกว่าบาทพันแปดร้อยแปดสิบห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รับเยียวยาอ้าวแล้วคือยังไงอ่ะมันไม่ใช่ทองเหมือนกันหรอที่เขาขายมันก็คือสิ่งที่เขาขายเหมือนกันค่ะเขาควรจะเยียวยาทุกคนแค่ตอนนี้ที่ไปกันอยู่หน้าร้านอ่ะวันหนึ่งร้อยสองร้อยเนี่ยก็เยอะมากแล้ว
รับ รับแค่นั้นรับมันเต็มที่แค่นั้น
แล้วแล้วคิดว่านี่เฉพาะปี่เซียะสามหมื่นกว่าบาทแล้วไอ้ที่มัน ยิบย่อยอะค่ะที่ยังไม่ยังไม่ได้เยอะยังไม่ได้ไปอีกอะมันคือยังไง และที่เข้ากลุ่มมาตอนนี้มันแค่แบบ สี่ร้อยห้าร้อยคนน่ะเพราะบางคนก็ยังไม่รู้ว่ากลุ่มเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเอออยากให้เขาเยียวยาถ้าเกิดจะเยียวยาทั้งที่ก็เยียวยาให้ครบทุกคนไม่ใช่เฉพาะไอ้ปี่เซียะอันเนี้ยค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ